คนชั่วก็มากมี คนดีก็มากหลาย บนแผ่นดินสยามแหลมทองแห่งนี้ บางคนใช้ชีวิตเลวยิ่งกว่าสัตว์ป่า แต่ก็ยังยืนสง่าผ่าเผยอยู่บนโลกนี้ได้ ในขณะที่บางคนเขาเกิดมาเพื่อต่อสู้กับความอยุติธรรมทั้งหลาย แต่ต้องลงไปนอนในโรงแทน วันนั้นวันเกิดเหตุ เวลา 7 โมงเช้า นายประพันธ์ ครูใหญ่โรงเรียนแคมโค้ง ตำบลกอถา อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก หนุ่มใหญ่วัย 44 ปี ขึ้นคล่อมบนอานรถจักรยานยนต์คู่ชีพ บิดคันเร่งแล้วพุ่งทะยานออกจากบ้านเขา เขาออกจากบ้านในช่วงเวลานี้เป็นประจำ คงทิ้งให้นางสมพร ภรรยาสาววัยเดียวกัน ดูแลลูกน้อยอีก2 คน ซึ่งมีบ้านพักอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ครูประพันธ์ เป็นที่รู้จักดีของชาวเมืองนครนายก เพราะว่าเขาเป็นครูนักต่อสู้ อะไรที่เป็นสิ่งผิด หรือไม่อำนวยผลประโยชน์ให้กับชาวเมืองนครนายก เขาเป็นต้องร้องและขวางอยู่เสมอ โดยไม่คำนึงถึงว่ามันผู้นั้นจะเป็นใคร และด้วยความเป็นนักต่อสู้ จนเป็นที่เลื่องลือของบรรดาชาวบ้าน และเพื่อนครูนี้เอง บุคคลทั่วๆไป จึงตั้งฉายานามของครูประพันธ์ให้อีกชื่อหนึ่งว่า ครูใหญ่นักพัฒนา ยามเช้าของวันนั้น ครูประพันธ์ขี่รถจักรยานยนต์คู่ชีพของเขาไปเรื่อยๆ ตามถนนสายนครนายกปราจีนบุรี โดยตลอดระยะทาง เขาก็จะทักทายกับบรรดาผู้ที่รู้จักไปอย่างไม่ขาดสาย ตลอดทาง ครูประพันธ์ ไม่เคยลืมที่จะชำเลืองมองซองธนบัตรที่มันซุกอยู่ในกระเป๋ากางเกงด้านหน้าของเขา มันเป็นเงินร่วม 6,000 กว่าบาท ที่เขาแบ่งแยกออกเป็น3ซองซองละ 2,000 บาทเศษ ส่วนเงินของตัวเองนั้น อยู่ในกระเป๋าด้านหลัง 2,000 บาท เงินทั้งหมดนี้เป็นเงินเดือนของครูน้อย ผู้เป็นลูกน้องของเขา ต่างต้องรอรับเงินเดือนอยู่เป็นแน่แท้ ครูประพันธ์ ผู้เป็นที่รักของบรรดาครูผู้น้อยคิดอยู่ในใจ รถจักรยานยนต์ยามาฮ่า 100 ซีซีสีแดง หมายเลขทะเบียนนครนายก ซึ่งเป็นพาหนะของครูประพันธ์ ยังคงควบตัดกับสายลมต่อไป โดยหารู้ไม่ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นต่อไปนี้ และเมื่อรถของครูประพันธ์ขับผ่านหมู่บ้านโชติรำตำบลเกาะถาอำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก ซึ่งเหลือระยะทางอีกเพียง 2-3 กิโลเมตร ก็จะถึงโรงเรียนที่ครูประพันธ์ทำงานอยู่ ชาวบ้านต่างโบกมือทักทาย เมื่อเห็นครูนักพัฒนาขี่รถผ่านไป และเมื่อพ้นหมู่บ้านดังกล่าวมาได้จนลับตาคน รถของครูประพันธ์ก็ต้องชะลอจอดข้างทาง เพราะเบื้องหน้าของครูประพันธ์นั้น เป็นชายคนหนึ่งที่เขารู้จักดี ยืนโบกมือเรียกให้ครูประพันธ์หยุดรถ หยุดเดี๋ยวครับครู ชายคนดังกล่าวเขาทักทายกับครูประพันธ์อย่างเป็นกันเอง จากนั้นก็อาศัยซ้อนท้ายรถของครูประพันธ์เพื่อที่จะเข้าไปในโรงเรียนด้วย จากนั้นรถของครูประพันธ์ ครูนักพัฒนาผู้ใจดี ไม่เคยมองโลกในแง่ร้าย ก็เคลื่อนออกจากจุดดังกล่าวทันที โดยไม่รู้เลยว่าขณะนี้เขาได้กลายเป็นชาวนาผู้อุ้มงูเห่า มันพร้อมสนองคุณด้วยการฆ่า ฆ่าอย่างเลือดเย็น รถวิ่งไปได้อีกเพียงเล็กน้อย ก็เลี้ยวหักเข้าหลักกิโลเมตรที่ 7 เหลือระยะทางอีกเพียง1 กิโลเมตรเท่านั้น จะพ้นโค้งไป แล้วก็เข้าสู่โรงเรียนแคมโค้ง ฝุ่นจากลูกรังบนถนนคลุ้งตามหลังตลบไปหมด ทันใดนั้นเอง บุรุษลึกลับ แต่เป็นที่รู้จักดีของครูประพันธ์ ก็บอกให้ครูนักพัฒนาของเราหยุดรถก่อน ครูประพันธ์ ถึงแม้จะงงๆเล็กน้อย แต่ก็หยุดรถ และกำลังจะหันไปถามว่าให้จอดรถทำไม มัจจุราชในมือของชายนิรนาม มันก็จ่อพรวดเข้าให้ที่เอวด้านขวา และยังไม่ทันที่เสียงสกุณาจะร้องทักจากปากของครูประพันธ์ เสียงหนึ่งก็แผดดังกัมปนาทกึกก้องขึ้น เปรี้ยง โอ้ย ร่างของครูประพันธ์ที่กำลังจับสองแหนรถมอเตอร์ไซค์ทรุดลงคล่อมรถทันทีที่สิ้นเสียงร้อง กระสุนขนาด 9 มิลลิเมตร ชนิด super automatic พุ่งเข้าไปในด้านหลังชายโครงขวา ชอนไชเข้าไปในร่างกาย และทะลุออกมาตรงบริเวณเหนือราวนมด้านซ้าย ของเหลวสีแดงพุ่งกระฉูดเป็นทางยาว ทั้งรถทั้งคนล้มหวบลงไปในข้างทางทันที ไอ้พัน เอ็งมันช่างฟ้องนักใช่ไหม นักร้อง เอ็งอยากเป็นนักใช่ไหมนักร้องเรียน เสียงจากงูเห่า ที่อาศัยไออุ่นของชาวนา ได้แหวงกัดเขาให้แล้ว ชายนิรนามพูดพลางขบกรามแน่น และแล้ว มันเดินตรงไปยืนคล่อมร่างของครูประพันธ์ ผู้นอนร้องครวญครางอยู่บนถนน แล้วก็เอื้อมมือไปจิกหัว เงยหน้าของครูประพันธ์ขึ้นมา เปรี้ย มัจจุราชในมืออสรพิษร้าย จ่อไปที่เหนือริมฝีปากของครูนักพัฒนา พร้อมกับนิ้วที่อยู่ในโกรงไก่ กระดิกเข็มตีชนวนที่ง้างขึ้นช้าๆ ตีกลับลงไป เสียงระเบิดของดินปืนก็ดังขึ้นอีกครั้ง ไอ้จิ๋วขนาด 9 มม.แหวกอากาศเจาะมุมปากเข้าไปทะลุฝังอยู่ในศีรษะของครูประพันธ์ ครูใหญ่นักพัฒนาแห่งจังหวัดนครนายก จากนั้นชายนิรนาม คนเดียวที่รู้ว่ามันเป็นใครได้ตายไปเสียแล้ว มันก็ตรงเข้าล้วงเงินในกระเป๋าหลัง ของร่างที่ไร้วิญญาณของครูประพันธ์ และปลดนาฬิกาข้อมือไป โดยไม่แตะต้องสิ่งของอื่น ก่อนที่จะหลบหนีไปขึ้นรถจักรยานยนต์อีกคันหนึ่ง ที่เพื่อนร่วมงานของมันขับตามมาจากไหนก็ไม่ทราบ ขึ้นซ้อนท้าย แล้วทั้งสองมือปืนรับจ้างก็บึ่งหนีตัดท้องทุ่งนาหายไป อีกร่วมชั่วโมงต่อมา พันตำรวจเอกเสวี โสวรรณะ ผู้กำกับการตำรวจนครนายก พันตำรวจตรีสุรเดช กุศล สารวัตรสภ.ปากพลี พร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกจำนวนหนึ่ง จึงรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่ตำรวจ พบปลอกกระสุนปืนขนาด 9 มม.ตกอยู่2ปลอก ค้นในตัวนายประพันธ์ ครูนักพัฒนา ปรากฏว่า พบเงินสดที่แบ่งอยู่ในซองละ 2,000 บาทเศษ3ซองซึ่งเป็นเงินเดือนครูยังอยู่ครบจึงมอบศพให้กับนายแพทย์เดชาศรีสน แพทย์ประจำโรงพยาบาลนครนายกทำการผ่าตรวจหาหัวกระสุนปืนที่เหลืออยู่ต่อไป จากนั้นการสืบสวนหามือปืนเหี้ยมรายนี้มันก็ได้เริ่มขึ้นทันที โดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่เชื่อว่าจะเป็นการฆ่าเพื่อหวังชิงทรัพย์สินธรรมดา เพราะคนร้ายแทบจะไม่ได้ค้นตัวของผู้ตายเลยว่า ในตัวมีทรัพย์สินอะไรอยู่บ้างเพียงแต่ปลดนาฬิกาข้อมือ และเอาเงินในกระเป๋าหลังไป เพื่อเป็นการอำพรางคดี หวังจะให้ตำรวจมุ่งประเด็นฆ่าชิงทรัพย์ แล้วมันเรื่องอะไรกันล่ะ ทำไมถึงต้องฆ่าเขาด้วยแล้วทำไมถึงต้องจ่อยิงที่ปากเป็นเพราะอะไร คำถามประดังกันเข้ามาแต่คำตอบก็ยังเป็นเช่นเดิมคือไม่รู้ว่าใครเป็นคนยิงหรือมือสังหารรายนี้คือใคร นางสมพรภรรยาของผู้ตายสิที่น่าจะเป็นผู้รู้เรื่องต่างๆได้ดีที่สุด นางสมพรได้เปิดเผยความในใจว่า สามีเป็นนักพัฒนาตัวยงเป็นคนอุทิศตนเองให้กับสังคมอยู่ตลอดเวลา อะไรที่เห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม และชุมชนเขามักจะอาสาเข้าไปช่วยอยู่เสมอ โดยไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อย จนเป็นที่รักของบรรดาชาวบ้านมาก นางสมพรได้เปิดเผยต่อไปอีกว่า สาเหตุของการตายของสามีในครั้งนี้ ก็ไม่เห็นจะมีชนวนเหตุอะไร นอกจากเมื่อเร็วๆนี้ปลายปีที่ผ่านมาสามีได้อาสาช่วยครูสาวผู้หนึ่งที่ต้องตกเป็นเหยื่อของเจ้าหน้าที่ฝ่ายการศึกษาผู้หนึ่ง ที่ขณะนั้นมีอำนาจอย่างเต็มที่ ที่อยู่ในจังหวัดนครนายกมันผู้นั้นสามารถที่จะสั่งย้ายใครก็ได้ที่เป็นครูประถมศึกษาอยู่ในจังหวัดนครนายก ย้ายให้ไปไกลสุดเขตอยู่ในแดนที่ธุรกันดาร รถราไปไม่ถึงอย่างไรก็ได้ และสามันผู้นั้น ยังเป็นคนที่ชอบใช้อำนาจหน้าที่ในการสร้างสรรค์บารมีและกิเลสตัณหาให้กับตนเอง โดยครูสาวดังกล่าวหลังจากที่ถูกส่งตัวมาอยู่ที่จังหวัดนครนายก ก็ยังไม่มีโรงเรียนจะลงปรากฏว่า เมื่อมันผู้นั้นเห็นรูปร่างของครูสาวเข้า ก็ถูกใจอยากได้ไปเป็นเมีย จึงใช้อำนาจส่งครูสาวคนดังกล่าวให้ไปเป็นครูอยู่ที่อำเภอหนึ่งชายแดนจังหวัดนครนายกติดกับจังหวัดฉะเชิงเทรา ซึ่งก็ลำบากมากสำหรับครูสาวเพราะไม่มีถนนหนทางเข้าไป ต้องอาศัยเรือเข้าไปโรงเรียนเท่านั้นครูสาวจึงมาโอดครวญกับมัน มันผู้นั้นจึงเสนอข้อต่อรองทันที จะย้ายก็ได้แต่ต้องยอมเป็นเมียของมัน และพร้อมกับเรียกเงินอีก 20,000 บาทครูสาวตอบตกลงจำต้องเสียทั้งตัวและเสียทั้งเงินปรากฏว่า หลังจากที่เวลาผ่านไปครูสาวก็ยังไม่ได้ย้ายเข้าจังหวัดเสียที ครูสาวคนดังกล่าว จึงได้มาปรึกษากับนายประพันธ์ครูใหญ่นักพัฒนาคนดังของจังหวัด หลังจากนั้นนายประพันธ์จึงพาครูสาวเดินทางเข้ากรุงเทพ โดยไปร้องเรียนกับคอลัมนิสต์ของหนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่ฉบับหนึ่งให้ลงเรื่องราวความจริงประจานความเลวของเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานรัฐด้านการประถมศึกษาผู้สารเลวผู้นี้ ปรากฏว่า หลังจากที่หนังสือพิมพ์ลงเรื่องราวของเจ้านายสารเลวคนดังกล่าวไปแล้ว มันก็ตรงรี่เข้าไปชี้แจงทันที ซ้ำร้ายต่อมา ได้เกิดมีเรื่องของการรื้อโรงเรียนที่อยู่ในเขตจังหวัดนครนายกเอาไม้ไปขายแล้วทำเป็นหอพักเกิดขึ้นอีก ซึ่งนายประพันธ์ครูใหญ่นักพัฒนาผู้ตาย ก็เป็นคนขุดคุยเรื่องดังกล่าว ส่งให้กับหนังสือพิมพ์โจมตีซ้ำพอเดือนตุลาคมปี 2525 ก็มีคำสั่งด่วนให้ย้ายเจ้านายตัวแสบการประถมศึกษาจังหวัดนครนายกคนดีคนเดิม ไปอยู่ที่จังหวัดชายทะเลแล้วย้ายเอาคนใหม่มารับหน้าที่แทน ชาวบ้านชาวเมืองนครนายกต่างลืมตาอ้าปากโดยเฉพาะบรรดากลุ่มครูประถมศึกษา ต่างก็ถอนใจและดีใจกันยกใหญ่ เพราะท้องฟ้าของเมืองนครนายก จะได้เปลี่ยนจากสีดำของเมฆหมอกมาเป็นสีทองของแสงแดดเสียที ครับปรากฏว่า พอเวลาล่วงเลยไปได้เพียง4 เดือนเท่านั้นครูประพันธ์ครูใหญ่นักพัฒนา นักต่อสู้กับอาธรรมร้าย ก็ต้องมาร่วงหล่นล้มตายลงไป ทิ้งไว้ให้แต่ความดีความกล้าหาญที่กล้าฉีกหน้ากากและขับไล่มนุษย์สารเลว ที่อาศัยตำแหน่งหน้าที่กดขี่ผู้อยู่ใต้บังคับบัญชา อย่างไรก็ดีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คงจะตามจับกุมคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดีให้ได้อย่างเร็วที่สุดเพื่อเรียกขวัญของบรรดาครูของเมืองนครนายกให้กลับคืนมา ครับ เราก็หวังว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจ คงจะจับตัวมือปืนและสาวไปถึงต้นตอของผู้บงการสังหารเหี้ยมครูใหญ่นักพัฒนาคนนี้ได้อย่างเร่งด่วน และเป็นธรรมด้วย เพราะเท่าที่ทราบมาว่า ได้มีผู้มีอิทธิพลทางการเมืองคนหนึ่งคอยคุ้มกลาหัวให้กับข้าราชการชั่วช้าผู้นี้อยู่ ครับ นี่ก็คือเบื้องหลังของคดีที่เกิดขึ้นในอดีตที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟังหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ